สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสรูมครูน้ำนะคะ นักเรียนมาพบกับครูน้ำเจนจิราทองแย้มเช่นเดิม ในครั้งนี้เราจะมาเรียนในเรื่องชนิดและหน้าที่ของคำสันธานกันนะคะ เรามาดูว่าคำสันธานมีความหมายอย่างไร แบ่งเป็นกี่ชนิด แล้วคำสันธานมีหน้าที่ใดในประโยคบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูความหมายของคำสันธานนะคะนักเรียน คำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมความให้เกิดความสละสลวยนั่นเอง คำสันธานทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับคำ เชื่อมข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมความให้เกิดความสละสลวย เมื่อนักเรียนรู้ความหมายแล้ว เรามาดูชนิดของคำสันธานว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชนิดแรกเลย คำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกัน คำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งกัน คำสันธานที่เชื่อมข้อความให้เลือก คำสันธานที่เชื่อมข้อความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน สังเกตเลยนะคะว่าคำสันธาน มีหน้าที่เชื่อมเท่านั้น เมื่อนักเรียนรู้ชนิดแต่ละประเภทรู้แต่ละชนิดไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละชนิด นะคะ มีความหมายอย่างไร แล้วมีคำที่จะสังเกตได้ไหม ชนิดแรกเลยนะคะคำสันธานที่เชื่อม ความคล้อยตามกันเป็นอย่างไร ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง คำว่าและ ครั้นก็ ครั้นจึง ก็ดี ครั้น เมื่อจุดจุดจุดก็ว่า พอจุดจุดจุดแล้ว นักเรียนสังเกตคำพวกนี้ดีๆนะคะ เนี่ยคำทั้งหมดเนี่ย เป็นคำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกันนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยค ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้คำว่าและใช้เชื่อมคำกับคำถูกไหมคะ เห็นไหมเกิดความคล้อยตามกันไหมคะแสดงว่าพ่อและแม่เนี่ยเป็นคนใต้เนาะ พอทำการบ้านเสร็จ แล้วฉันก็นอนพอจุดจุดจุด แล้วจุดจุดจุด เห็นไหมคะเกิดความคล้อยตามกัน คำนี้นั่นเอง มาดูชนิดต่อไป คำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งกันนะคะยกตัวอย่าง แต่ว่า กว่าจุดจุดจุดก็ ถึง ก็เป็นต้นเนี่ยเห็นไหม จุดจุดจุดตรงนี้ช่องว่างตรงนี้ก็คือประโยคหรือคำนะคะเพื่อให้เราเติมเข้าไปเนาะยกตัวอย่างประโยคว่า ผมต้องการพูดกับเขาแต่เขาไม่ยอมพูดกับผม เขาไม่ยอมพูดกับผมเป็นประโยคถูกไหมคะ ผมต้องการพูดกับเขาก็เป็นประโยค เขาไม่ยอมพูดกับผม ใช้คำสันธานเข้าไปคือคำว่าแต่นั่นเองเป็นการเชื่อมประโยคกับประโยคเข้าด้วยกัน นะคะแต่มันมีความขัดแย้งกันนะคะเพราะคำว่าแต่มันขัดแย้งกันเนาะ กว่าเราจะเรียนจบเพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้ว เห็นไหมเกิดความขัดแย้งกันกว่า เห็นไหมคะกว่าเราจะเรียนจบ นะเพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้ว มันขัดแย้งกัน ชนิดที่3คำสันธานที่เชื่อมข้อความให้เลือกเป็นอย่างไร ได้แก่คำว่าหรือแน่นอนเลยค่ะคำนี้ก็คือหรือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ หรือไม่ ไม่ก็ หรือไม่ก็ไม่เช่นนั้น มิฉะนั้นก็เห็นไหมคะคำพวกนี้เป็นการที่ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็แต่ก็เป็นคำสันธานในการเชื่อมถูกไหมคะยกตัวอย่าง นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย ให้เลือกระหว่างวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เธอคงไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนัง เธอคงไปซื้อของ หรือไม่ก็ไปดูหนัง แสดงว่าเขาต้องการให้เลือกถูกไหมคะ หรือมันเป็นประโยคที่บอกว่า ไปซื้อของ หรืออาจจะไปดูหนังเป็นการอะไรอ่ะ เชื่อมข้อความให้เลือกนะคะ นี่คือคำสันธานนั่นเอง มาดูชนิดสุดท้ายคือชนิดที่ 4 คำสันธานที่เชื่อมความที่มันเป็นเหตุเป็นผลกัน แน่นอนมันต้องเป็นคำว่าเพราะ เพราะว่า ฉะนั้นจึง ดังนั้น เหตุเพราะ เหตุว่า เพราะฉะนั้นจึง มันมีความเป็นเหตุเป็นผลกัน เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผล ผลมาแบบนี้แสดงว่าเหตุเป็นอย่างไร มันมีความเป็นเหตุและเป็นผลกัน ซึ่งเหตุและผลจะมาคู่กันเสมอๆ ยกตัวอย่างประโยคว่า นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตก นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตก เห็นไหมคะ มีการบอกเหตุและผลที่มาโรงเรียนสาย เหตุเพราะอะไร เพราะฝนมันตกหนัก เพราะวาสนาไม่ออกกำลังกาย เธอจึงอ้วนมาก เป็นเหตุเป็นผลกัน ถูกไหมคะ การไม่ออกกำลังกายทำให้อ้วนมาก มันเป็นเหตุเป็นผลกัน โดยใช้คำสันธานเพราะจึง เพราะเธอไม่อ่านหนังสือ เธอจึงสอบไม่ผ่าน เนี่ย เห็นไหมคะ สอบไม่ผ่านเพราะไม่อ่านหนังสือ ที่อ้วนเพราะวาสนาไม่ออกกำลังกาย นี่คือชนิดของคำสันธาน คำสันธานคือคำที่ใช้เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยค หรือข้อความให้มีใจความต่อเนื่อง เป็นเรื่องเดียวกัน ทำให้เราสื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อรู้ความหมายและประเภทหรือชนิดของคำสันธานแล้ว นักเรียนจะต้องรู้หน้าที่ของคำสันธานไปด้วย เพื่อที่ว่านักเรียนจะสามารถจำแนกนะคะ จำแนกอะไรเอ่ย จำแนกหน้าที่ของคำสันธานในประโยคนั่นเอง คำว่าจำแนกคำสันธานคืออะไร นักเรียนสามารถระบุกับครูได้ว่า ในประโยคนี้คำใดเป็นคำสันธานนะ มาดูหน้าที่แรกเลย คำสันธานทำหน้าที่เชื่อมประโยคกับประโยคค่ะ ประโยคกับประโยคโดยใช้ชนิดแต่ละชนิดของคำสันธานเข้ามาถูกไหมคะลูก ยกตัวอย่างเลยนะ เขามีเงินมาก เขาก็หาความสุขไม่ได้ ประโยคที่หนึ่งคือเขามีเงินมาก ประโยคที่สองคือเขาก็หาความสุขไม่ได้ ใช้สันธานคือคำว่า แต่ ซึ่งแต่เนี้ยในชนิดของคำสันธานคืออะไรคะนักเรียน เป็นคำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มันมีใจความขัดแย้งกัน แต่นี่คือขัดแย้งกัน ถูกไหมคะ ประโยคที่หนึ่งประโยคที่สองมาเชื่อมกัน พ่อทำงานหนักเพื่อส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือ พ่อทำงานหนักเพื่อส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือ เห็นไหมคะ เห็นคำเชื่อมไหมลูก คำเชื่อมคือคำว่าเพื่อ ประโยคที่หนึ่งก็คือพ่อทำงานหนัก ประโยคที่สอง พ่อส่งอะไรนะ ส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือ จะปรากฏอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่าประโยคความเดียวสองประโยคมารวมกัน โดยใช้คำสันธานเชื่อม ถ้านักเรียนได้เรียนนะ ถ้านักเรียนได้เรียนในส่วนของ ประโยคหรือชนิดของประโยคนั่นเองนะ นี่เป็นพื้นฐานนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ต่อไปของคำสันธาน เขามีหน้าที่เชื่อมคำกับคำหรือกลุ่มคำเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดการสื่อสารที่มันอะไรเอ่ย มันบรรลุนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเลย สมชายลำบากเมื่อแก่ สมชายลำบากเป็นอะไรคะ เป็นวลีหรือกลุ่มคำนั่นเอง เชื่อมกับคำคือคำว่าแก่ เห็นไหม เธอจะสู้ต่อไปหรือยอมแพ้ ยอมแพ้เห็นไหมคะหนึ่งคำ เธอจะสู้ต่อไปเป็นกลุ่มคำหรือวลี ฉันเห็นนายกรัฐมนตรีและภริยา กลุ่มคำกับคำนั่นเอง ทีนี้มาดูหน้าที่ต่อไปของคำสันธาน เขาทำหน้าที่เชื่อมข้อความกับข้อความนั่นเองนะคะนักเรียน นักเรียนดูประโยคนี้เลย ยาวนิดนึงนะ เป็นพารากราฟนะคะ เป็นข้อความประมาณ 5 บรรทัด ชาวต่างชาติเข้ามาอยู่เมืองไทย เขาขยันหมั่นเพียรไม่ยอมให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เขาจึงร่ำรวย จนเกือบจะซื้อแผ่นดินไทยได้ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายจงตื่นเถิด จงพากันขยันทำงานทุกชนิด เพื่อจะได้รักษาผืนแผ่นดินของไทยไว้ เป็นข้อความถูกไหมคะ เป็นข้อความที่เชื่อมกับข้อความ ข้อความแรกเห็นไหมตั้งแต่ชาวต่างชาติจนมาถึงประโยชน์ โดยเชื่อมจึงถูกไหมคะ ขอให้พี่น้องชาวไทยจนถึง แผ่นดินของไทยไว้เนี่ยเป็นข้อความหมดเลยนะลูก เห็นไหม ข้อความกับข้อความมาอยู่รวมกันโดยใช้สันธานเชื่อมสันธานทำหน้าที่เชื่อมข้อความกับข้อความเพื่อให้ข้อความมันเกี่ยวเนื่องมันต่อเนื่องแล้วก็มี ความหมายที่สอดคล้องกันไปด้วยกันนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบท เรียนไปแล้วนักเรียนต้องฝึกไปพร้อมๆกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น คำสันธาน นักเรียนจะต้องเติมคำสันธานลงไปในช่องว่างให้ถูกต้อง ประโยคที่หนึ่ง ฉันชวนเขาแล้วจุดจุดจุดเขาไม่ไป แบบฝึกหัดนี้ครูน้ำไม่ได้มีคำสันธานมาให้แล้วนะนักเรียนต้องเลือกและก็หาคำสันธานที่ถูกต้องมาเติมเอง ข้อที่สองนงนุชจุดจุดจุดยุพินเป็นไข้หวัด จุดจุดจุดไม่ได้มาโรงเรียนหรือมันมีความเป็นเหตุเป็นผลกันหรือเปล่านะ ลองค่อยๆนึกนะคะ ประโยคที่สาม โอ้โหเป็นช่องว่างเลยจุดจุดจุดเขาประมาทเขา จุดจุดจุดตกต้นไม้ ข้อที่สี่ เธอจะไปส่งจดหมายเองจุดจุดจุดจะให้ฉันไปแทน ข้อที่ห้า จุดจุดจุดรถของฉันถึงโรงเรียนฝน จุดจุดจุดตก โอ้ยมันต้องเป็นคำใดนะนักเรียนหาสันธานที่มันถูกต้องนะคะแล้วให้มันมาทำอะไรอ่ะ ให้ประโยคนี้ไปด้วยกันให้ได้ มีการสื่อความหมายที่ชัดเจนให้ได้นั่นแหละคือหน้าที่ของคำสันธาน มาดูข้อที่หก ฉันชอบค้าขายจุดจุดจุด พี่ชายของฉันชอบรับราชการเอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ ข้อที่เจ็ด เด็กๆสนุกกันมากจุดจุดจุดลืมกินขนม ข้อที่แปด เขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง จุดจุดจุด ฝึกฝนด้วยตนเองมันมีความเป็นเหตุเป็นผลกันหรือไม่ค่อยๆคิดซิว่า สันธานที่มัน มีความเป็นเหตุเป็นผลกันน่ะคือคำใดบ้าง ข้อที่ 9 จุดจุดจุดฉันมีเวลาว่างฉัน จุดจุดจุดอ่านการ์ตูน ข้อสุดท้ายท้ายที่สุด นักเรียนมาโรงเรียนสายจุดจุดจุด ฝนตกหนัก ควรที่จะเอาคำสันธานใดมาเติม ให้นักเรียนช่วยกันทำแบบฝึกหัดนี้แล้วก็ฝึกทำนะคะเพื่อความเข้าใจของตนเอง เมื่อนักเรียนรู้ความหมาย ชนิดของคำสันธาน หน้าที่ของคำสันธานแล้ว เราได้ฝึกด้วย โดยการหาคำสันธานมาเติมให้ประโยคหรือข้อความเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันและก็สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ครูน้ำจะสรุปให้ฟังนะคะ คำสันธานที่เราเรียนในครั้งนี้นักเรียนได้อะไรบ้าง คำสันธาน คือคำที่ใช้เชื่อมคำประโยค หรือข้อความให้มีใจความต่อเนื่องกัน เป็นเรื่องเดียวกัน ทำให้สื่อความหมายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งคำสันธานจะมีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกัน จำแนกตามใจความของประโยคได้ว่า 1. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน 2. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน 3. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง 4. คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน และหน้าที่ของคำสันธานนั้นมีหน้าที่คือเชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค และเชื่อมข้อความกับข้อความเข้าด้วยกันนั่นเอง นี่คือชนิดและหน้าที่ของคำสันธานนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูน้ำเจนจิราทองแย้มมาให้ความรู้เกี่ยวกับชนิดและหน้าที่ของคำสันธานเพียงเท่านี้ ครั้งหน้าเรามาเจอกันอีก สวัสดีค่ะ